อ้าวมีคนถึงก่อนด้วย
Enemy location confirmed.
สองตี้เลย
알았다. 적 위치 확인.
Check my mark.
ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
알았다.
น็อกอีก โอเคน็อกสอง อ๋อเบอร์สี่ยังชุบได้เนาะ โอ้โหได้ช็อต1ปะทะ3เลย ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
I need help. Sorry.
โอเคน็อก คนไทยด้วย เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ลงเดือดเลยเนี่ย โอ้โห กี่ตี้วะเนี่ย โอ้โห เกินไปอันนี้ เยอะมาก ขี่บิ๊กไบค์หนีเลยไหมเนี่ย คนอย่างเยอะ โอเค
I need help.
โอ้ใครไปช่วยได้เบอร์สี่ไกลขนาดนั้น
Enemy location.
ไอ้เหี้ยสองตัวนึกว่าตัวเดียวตอนแรก เจน็อก
อ่าเรียบร้อย
น็อกตัวหนึ่งครับ น็อกสอง
แป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเพื่อนเก็บเงินแล้วเดี๋ยวรวมกันได้
ได้ครับได้
เอา airdrop ให้กัน
มี M4 เหลือตรงนี้นะครับ
Enemy location confirmed.
นั่นแหละ
ตกใจบอดโอ้โห
จับตังค์เลยเพื่อน
ได้ครับ
จับตังค์หน่อย
ตรงนี้ครับตรงนี้ผมทิ้งให้
โอเค
ไม่กล้าทิ้งข้างนอกอ่ะกลัวมีตี้ติ่มรอดักยิงพวกเรา
เนี่ยคลิป
นึกว่าเกมผีอ่ะ
ผมว่าน่าจะเหลือแต่บอทแล้วอะ
ไม่มี
มันยังใส่คนมาน้อยอยู่
น่าจะมีอีกที่หนึ่ง ส่วนมากเวลาเหลือประมาณ20เนี่ยน่าจะมีประมาณที่หนึ่งอ่ะ เวลาเล่นอ่ะ มีรถเว้นไหม
ไปเพื่อน ตะวงจบสกู เดี๋ยว เอาเพื่อนเล่นบอทเยอะเหรอ
ไม่มันบั๊กเยอะอะเพื่อนเทสสองอะ
เออแต่ใช่ใช่เหมือนคนมันเยอะไงมันเลยบั๊กเยอะ
แต่ คนเยอะจริงครับคนเนี่ย
ผมเจอบอทตัวเดียวบางเกมแม่งไม่เจอบอทเลยอะ แต่มันนะตอน test สองอะมันเหมือนกัน
ใช่เพื่อนเดือดเลยอะถ้าลง
ขนาดบั๊กเยอะอะ
เมืองคนเยอะๆอะ เย้วู้ <laughs> ยิงบอดเข้า
จบแล้ว
ผมไม่ได้ยิงเลยอันเนี้ย
<laughs>